สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราวันนี้มาส่งงานลูกค้าค่ะ เป็นผ้าห่มพระประธานขนาดใหญ่เลยนะคะ หน้ากว้าง สอง เมตร ความยาว สิบแปด เมตร ลูกค้ามีความประสงค์ปักชื่อนะคะ แล้วก็ให้เจาะตาไก่ด้วยค่ะ ลูกค้าจะนำไปถวายวัดที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ วัดไผ่โรงวัว เมื่อเช็คของกันเรียบร้อยก็ส่ง อี เอ็ม เอส ไปถึงบ้านลูกค้าได้เลยนะคะ รายละเอียดงานของลูกค้าแต่ละคนต้องให้ช่างตีราคานะคะ เพราะว่าราคาแต่ละคนไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเนื้องานที่ลูกค้าสั่งนะคะ ผ้าชนิดนี้เรียกว่าผ้าตาดนะคะ แล้วก็ขนาดที่ใช้ปักชื่ออันนี้เป็นขนาดปกติ ถ้าต้องการขนาดใหญ่พิเศษก็สั่งเพิ่มเติมได้นะคะ เขาจะทำขนาดที่โตกว่านี้นับเป็นตัวๆไปเลยค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถทักกันได้นะคะ ที่ไลน์ร้านค่ะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้านะคะ ขออนุโมทนาบุญกับลูกค้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ คลิปหน้าถ้ามีสินค้าดีๆมาใหม่เดี๋ยวถ่ายให้ชมอีกเช่นเคย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ